โครงการนี้นะคะเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือกับสำนักงานสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกว โดยสกวเนี่ยเป็นผู้ให้ทุนกับทางคณะอาจารย์และทีมวิจัยในการพัฒนาการผลิตออกซิเจนเพื่อทดแทนเทคโนโลยีการกลั่นเย็นหรือว่า Cryogenic Distillation ซึ่งจะให้ออกซิเจนความบริสุทธิ์แต่ว่าต้องผ่านการอัดเข้าท่อแก๊สและผ่านการขนส่งมาถึงสถานที่ใช้
ค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยออกซิเจนถูกผลิตจากเทคโนโลยีการกลั่นเย็น ซึ่งเทคโนโลยีนี้มีต้นทุนในการลงทุนสูง เหมาะสำหรับผลิตออกซิเจนเพื่อจำหน่าย เราจึงคิดค้นเครื่องผลิตออกซิเจนจากอากาศนี้ขึ้น เพื่อลดข้อจำกัดต่างๆของเทคโนโลยีการกลั่นเย็น โดยเครื่องออกซิเจนนี้ให้ความบริสุทธิ์ของออกซิเจนอยู่ในช่วง เก้าสิบถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปริมาณการปนเปื้อนของก๊าซอาร์กอนหรือก๊าซอื่นๆที่มีในอากาศโดยเครื่องออกซิเจนนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการลงทุนที่ต่ำ ค่าบำรุงรักษาไม่สูงมาก และสามารถบำรุงรักษาได้เอง และยังสามารถนำไปใช้ในหน้างานจริง ไม่ต้องสำรองปริมาณออกซิเจนด้วยค่ะ
เครื่องผลิตออกซิเจนจากอากาศนะคะ จะมีหลักการทำงานโดยใช้หลักความแตกต่างของความดันภายในระบบร่วมกับตัวสารวัสดุดูดซับ ซึ่งสารวัสดุดูดซับเนี่ยจะมีความสามารถในการดูดซับไนโตรเจนได้ดีกว่าออกซิเจนค่ะ การผลิตออกซิเจนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองระบบหลักๆ คือ ระบบเตรียมอากาศ และตัวเครื่องผลิตค่ะ ในการผลิตออกซิเจนนะคะ เราก็จะทำการดูดอากาศเข้ามาค่ะ แล้วก็ทำตัวอากาศนั้นให้แห้ง หลังจากนั้นก็จะเข้าในสู่ของเครื่องผลิต โดยที่ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนการเตรียมความดัน ในการเตรียมความดันเนี่ยเราจะทำการอัดอากาศเข้ามาทางด้านล่างของคอลัมน์เพื่อให้ได้ความดันที่ต้องการ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการดูดซับ ตัววัสดุดูดซับเนี่ยจะทำการดูดซับไนโตรเจน แล้วจะให้ผลิตภัณฑ์ออกซิเจนออกมา
ออกซิเจนที่ผลิตได้จากกระบวนการดูดซับแบบสลับความดัน จะถูกนำมาตรวจวัดค่าความบริสุทธิ์ด้วยเครื่องตรวจวัดค่าความบริสุทธิ์ ซึ่งมีหลักการทำงานคือ เมื่อแก๊สไหลผ่านเข้าสู่ออกซิเจนเซนเซอร์ จะส่งสัญญาณไฟฟ้าออกมาให้กับหน่วยประมวลผล เพื่อคำนวณหาค่าความบริสุทธิ์ของออกซิเจน และแสดงผลผ่านทางหน้าจอ แอล ซี ดี ค่ะ
ประโยชน์ในการใช้งานนะครับ สะดวกในการใช้งาน สามารถเคลื่อนที่ได้ และจัดเก็บได้ง่าย ข้อที่สอง ลดต้นทุนในการผลิตออกซิเจน และการบำรุงรักษา ข้อที่สาม สามารถนำไปผลิตเป็นโอโซน นอกจากนี้เครื่องผลิตออกซิเจนณสถานที่เคยไปทดสอบกับเครื่องผลิตโอโซน จากบริษัทในเครือสหพัฒน์นะครับ ผลที่ได้โอโซนมีคุณสมบัติเทียบเคียงเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ออกซิเจนจากถัง และยังไปทดสอบในการหลอมเหลวโลหะเพื่อผลิตเป็นเครื่องประดับครับ